สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในหน่วยรอบรู้วิทยาศาสตร์ เรื่องการลอยการจมนะคะ ตามหนังสือเล่มนี้ค่ะ ธรรมชาติรอบตัว หน้า 27 นะคะ เด็กๆ เปิดหนังสือตามไปเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่าเราใช้อะไรบ้าง จานนะคะ ในหนังสือเขาบอกเป็นจานสังกะสีนะคะ คุณครูใช้จานเมลามีนแทนนะคะ จานพลาสติกค่ะ เงินเหรียญนะคะ เด็กๆไปแคะกระปุกมาก็ได้นะคะ จะใช้เหรียญบาท เหรียญ5เหรียญ10ได้นะคะ และกะละมังใส่น้ำ2กะละมังค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการทดลองนะคะ เราจะนำจานวางลงไปในกะละมังใส่น้ำนะคะกะละมังใบแรก จานเมลามีนนะคะ กะละมังใบที่2จานพลาสติกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะวางเหรียญลงไปในจานนะคะ ทีละเหรียญนะคะ ไปเรียกคุณพ่อคุณแม่มาช่วยกันวางค่ะ ค่ะ ช่วยกันวางเหรียญไปเรื่อยๆ จนกว่า จานจะใกล้จมนะคะ แล้วเราก็หยุดเพื่อจะเอาจานขึ้นมานับเหรียญ ที่อยู่ในจานแต่ละใบค่ะ ค่ะสำหรับจานนี้นะคะ น้ำปริ่มแล้วนะคะ เราจะหยุดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะจมซะก่อนนะคะ สำหรับจานพลาสติกนะคะ ตอนนี้เราก็หยุดแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าปริ่มแล้วค่ะ จะจมแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาจานออกมาจากกระมังน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับกันว่าในแต่ละจานบรรจุเหรียญได้กี่เหรียญค่ะ เรามานับพร้อมกันนะคะ จากจานนี้ก่อนนะคะ 1 2 3 6 27 28 29 และ 30 ค่ะ จานนี้บรรจุได้ทั้งหมด 30 เหรียญค่ะ มาดูในจานพลาสติกบ้างนะคะ จานนี้ดูเหมือนจะเยอะกว่านะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 และ 49 ค่ะ จานนี้ได้ทั้งหมด 49 เหรียญนะคะ สรุปว่าจานเมลามีนนี้นะคะ บรรจุเหรียญได้ทั้งหมด 30 เหรียญ จานพลาสติกบรรจุได้ทั้งหมด 49 เหรียญนะคะ จานนี้บรรจุได้มากกว่า อาจจะเป็นเพราะน้ำหนักของจานน้อยกว่านะคะ เลยสามารถลอยน้ำได้บรรจุเหรียญได้มากกว่าค่ะ ค่ะ เรามาสรุปกิจกรรมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สรุปว่าจานนี้มีน้ำหนักมากกว่า จึงทำให้จมน้ำได้เร็วกว่านะคะ ส่วนจานพลาสติกมีน้ำหนักเบา จึงทำให้จมน้ำได้ช้ากว่าค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทดลองตามหนังสือเล่มนี้นะคะ หน้า 27 นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมรายงานด้วยนะคะ ว่าการทดลองของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง แล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะมาทดลองอะไรสนุกๆกันอีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ